อันนี้แถวพูนศิลป์นะครับผม สัญญาณจานเดี๋ยวผมวัดสัญญาณจานนี้น่ามีปัญหา ถ้าเปิดใหม่แล้ว อยู่ไม่ได้ ซอยพูนศิลป์ทีวีเดียวกันกับข้างทางรถไฟ ก็จะเป็นอาการนี้ ข้างทางรถไฟก็สอนไว้ โอเค อันนี้สายชีน สายชีนไม่มี อันนี้ล้นๆนะฮะนี่ล้นๆเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไม่มีสัญญาณ เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้ก่อน
แต่ตอนนี้มันไปเชื่อมอยู่กับเออมันไปเชื่อมอยู่กับจานของข้างบ้านเขา
อืมจานไหนไม่เป็นไรขอให้มีสัญญาณ
เขา เขาเชื่อมไว้ไง
กล่องของผมวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวลืม ลืม อันแบบนี้ไม่น่าจะได้ ตัดแต่งตรงนี้ก่อน โล้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ร้อนมาก นอนเพิ่งออกกะมาก็เลยหลับ
อืม มันต้องมีสายชีน ถ้าโล้นๆทำให้ไม่มีสัญญาณได้เหมือนกัน อืม
แล้วก็พี่สาวก็โทรช่างช่างตรง อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ
โทร ก็ไม่มาโทรก็ไม่มาว่าจะมาก็ไม่มา
อืม
ทีนี้เราก็ลืมไปแล้วว่าซื้อกล่องแล้วกล่องอ่ะตรงกล่องอ่ะมันมีโทรเบอร์โทร
นี่แปะไว้เลยครับผม
ใช่มันมีเบอร์โทรแล้วทีนี้เมื่อวานเนี้ย
อันนี้
พี่เขยเขามาจับเขาก็เลยบอกว่าเอ้าเบอร์โทรมันอยู่ที่กล่องอ่ะทำไมไม่โทรก็เลยบอกว่าละเอาลืมเนาะ
อ๋อ
เขาให้เบอร์โทรไว้
จานจานไหนครับที่ดูจานจานตะแกรงหรือจานทึบ
จานเนี้ย
อ๋อสัญญาณไม่มานี่
ดูเนี่ยอยู่จานเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเสียบจานไว้เออเอาเขาเอาสาย จ้ำจานข้างบ้านไว้จานยายอ่ะ
ฟึบ โอเคมาอยู่ มาดูมาอยู่ เค ที่ว่าต่อไปเป็นยังไงนะ มันตัดของมันเองเลยนะครับ
มันมันยังไงอะเวลาเขามาทำมันก็ดูได้แต่เวลาเราถอดปลั๊กออกอะเราถอด
อื
ปลั๊ก ออกมันก็
ม
จะเขียนไว้ว่าไม่มีสัญญาณอย่างเงี้ย
เออใช่ ไม่มี
แต่ว่าเราใช้สายเคเบิล สายตัวเนี้ยสายเป็นสายเคเบิลเก่าของของ ของนี่เขา
อืม
มันจะเกี่ยวกับสายนี้ป่ะ
ไม่ไม่มีผลสัญญาณมาอยู่
ว่าเออแต่สัญญาณนะมันมาอืยู่
อ ม
แต่มันอยู่ที่อะไรเราก็ไม่แน่ใจแต่พอเวลาเขามาต่อให้มันก็ดูได้
พอใส่ไปปุ๊บ เออทีนี้ ถ้าถ้าแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกล่องดู วัดสัญญาณแล้วมา กล่องนี้ไม่มีสัญญาณ รีโมทกล่องอยู่ไหนนะครับ
อะไร
ขอลองอีกรอบ
อะไร ไม่รู้ว่า
โหลดนะ
ถ้ามันมีถ้ามันเขามีการขออยู่ตรงไหน คือสัญญาณยาย
ไม่ได้
ใส่แรงมาใส่ ดึงอยู่คนเดียว มัดเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เดี๋ยวแป๊บนึง มันโหลดไหม แป๊บนึงให้กล่องมันโหลดก่อน ยังเบิ่งจานอยู่บ่ครับนี่
เออ เบิ่งจานอัน
อันไหน
ถ้างั้นก็ อันนี้ไปจุ่มใส่จานเพิ่นอยู่พุ่น
ฮะ
เอาไปจุ่มใส่จานเพิ่นนี่จานเจ้าของตั้งจานให้เราใหม่แน่
ไหนกำลังโหลดอยู่
เออถ้าถ้าโหลดแล้วตั้งจานนั้นให้เราใหม่เด้อ
เอามันโหลดแล้วมันก็เบิ่งได้ตัว
บ่แม่นนี่ว่าก็ใส่จานเพิ่นพุ่น
โอ้เอา
ที่แรกมันเฮ็ดบ่ได้ก็เลยไปใส่จานเพิ่นลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่
โอ้
เออเฮ็ดอยู่สองมื้อแล้ว
อยาก โอ้อยากให้อยากให้มันอยู่จานนี่
เออมันปกติจานนี่ของเพิ่นนี่นี่นี่จานของเจ้าของ
โอ้โอ้อยากโอ้อาจารย์พูดของผู้ใดล่ะ
ของบ้านเพิ่น
เป็นเศร้าเบิ่งอยู่ที
อ่ะเพิ่นบ่เบิ่งดอกแต่ว่าของเจ้าของมีอยู่ก็อยากใส่ของเจ้าขอ้ง
โอ เห็นของเจ้าของ
เออ อันนี้จานให้เพิ่นไว้แน่เนี่ยเด็กน้อยมันมีไว้บ่ดีเนี่ยมันถอดทิ้งให้เราใหม่แน่มันฮ้อน เออเอาใส่จานนี้เด้อ ค่อยบ่ได้เสียเงินหลายต่อถ้าเราจะไปซื้อจานเพิ่นนั่นแหละ
เออเดี๋ยวผมว่ากองเสียเนี่ย
ฮะ
นี่กองเสีย แล้วก็สิเสียสองกองตัวเหตุการณ์นั้นกองกอง
โอ้ยจานก็ตั้งซื่อๆดอก
เอา
ก็ตั้งแค่ยิ่งน็อตให้เรามันแน่นๆก็ใส่อันนี้ล่ะ
ที่
ก็ใส่อันนี้ล่ะ เออนี่เจ้าอยู่ไสนี่ข่อยโทรหาเจ้านั่นโอ้ข่อย
อยู่ข้างล่าง
ฮะ
อยู่ข้างล่าง
เออเอามาติดไว้เจ้าเนี่ยอยู่แถวนี้เป็นหายาก
ครับ
อันนี้อยู่กับกล้องแมันบ่นี่
กองมันโหลดแล้ว
เบอร์กับ ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์ยายเจ้าโทษน่ะเบอร์อยู่กับกล้องติ
ถูกติดกับกองนั่นละ
เออ
กองของ
เพราะว่ากล่องอ่ะกล่องอ่ะ
เราก็สิเสียค่ากองก็เสียติดจานนั่นตัว แต่เราบ่ใส่เราก็ใส่ของเราก็ได้ เราก็ได้เสียสองกองเนาะ เลี้ยงหนูขายน้ำเลยของผม
หืม
เลี้ยงหนูขายพอ
เฮ้ยหนูรักบ้านไปหลายคือหยังนี่
ลูกปก นอกแบบนั้นเลยสิ
เออโน่ดิ
แต่มันโหลดแล้วเด็กก็เบิ่งได้ ของเราบ่โหลด
ไม่หรอกก็กล่องก็กล่องก็ก็ของเจ้านั่นแหละตอนที่อยู่แหลมฉบังอ่ะนะแล้วแล้วโทรไปแล้วก็เอากล่องมาเปลี่ยน
ครับผม ครับ
เด็กอะมันไปเปลี่ยนให้แล้วมันก็เขียนติดไว้แต่เราอะไม่ได้ดูที่กล่อง พอมันมันดูไม่ได้เพราะว่า
มันรับประกันไปแล้ว
มันก็เขียนว่าไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณแต่
คัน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 กองมัน ของเราคันดีมันต้องโหลดมันบอก
เออมันบ่โหลดเสีย
เพราะบ่โหลด
กดไปซ้ายก็บ่โหลด
มันบ่โหลดผมพยายามกดมันบ่โหลดผมใส่ของผมมันลองดู
มันเป็น
เราเบิ่งแต่โทรศัพท์กันเนาะ
อ้าว
เราเบิ่งแต่โทรศัพท์จานก็เลยน้อย
เออกำลังได้เก้าสิบเก้าโทรศัพท์ข่อยคือกันได้โทรศัพท์ข่อยมีแต่เสียงบ่มีภาพ
นั่งสอบนั่งสอบโทรทัศน์
<laughs> เจ้าแดงเหรอครับ
เออ
เจ้าแดงไร้บาท
อยู่ซื่อๆเบิ่งเบิ่งอยู่ซื่อๆก็อันภาพหายมีแต่เสียงซับปั๊บไปซื่อ แบบนี้มันหายาก แถวนี้บ่ค่อยมี
ไอ้ปูไม่มาด้วยนะเล่นตัวเจ้า
เออ
ของไอ้เป๊ก
แม่เขาติดงานอยู่มั้งเพิ่นอยู่ใส่ล่ะ
ติดงาน ก็อยู่เก้ากิโลนำกันกับข่อยนี่แหละอยู่ใกล้ข่อยนี่
บ่
กิโลแต่เขาอ่ะ
แต่ข่อยโทรสามรอบนัดเช้านัดค่ำนัดเช้านัด
เก้ากิโลไหน เก้ากิโลฝั่งนี้หรือเก้ากิโลฝั่งเครือ
เก้าอยู่ฟังนี่แหละทางฟังเพื่อกับฟังเพื่อ
โอ้
ฟังข่อยนี่ติดติดกันข่อยไปเนี่ยแล้วก็ถึงบ่ละกิจเลย
โอ้
ตะกี้เขาตั้งอยู่หน้าติดถนนบ้านนี้ติดถนนร้านเขาอยู่ติดถนนเขามาเปิดร้านเนื้อย่างเขาก็เลยเขาไปเช่าข้างใน
ก็นั่นแหละเขาอ่ะ
ข่อยเอามาเฮ็ดข่อยเอามาเฮ็ดประจำมันน่ะ
ก็เขามาโหลดให้ไม่ใช่เหรอที่เรามาตั้งเขามาโหลดให้อ่ะ
เออที่ตั้งนี่กับเขานั่นแหละนะ
กำลังโหลดเขากำลัง
นั่งอยู่
ก็เขามาโหลดให้นั่นแหละ ครั้งแรกอะเขามาโหลดให้ที่เรามาติดตั้งที่ย้ายมา เออ เออ แล้วยากมากเลยอ่ะ
แหม
นี่เอิ้นผมบัดนี้บ่ต้องอันไหนบ่แปะไว้แล้วบ่ยาก
เออคันคันเจ้าแล้วว่าเช้าจะต้องมาเช้าเด้อ เพราะมันเช้าเรามาเย็นเย็นแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันบ่เป็นนะ
ผมบอกผมแล้วนี่ผมสิเล่นไปปลวกแดงนี่นี่
ไปไกล
แล้วแต่ยังว่าพอได้โทษก็ต้องไปตัวก็โทษให้เข้าโทษให้ไปเอาเงิน
เนาะ
แล้วเตือบอกกำไรก็มีแต่ว่ามันปันตัวเอิ้นแล้ว
ของว่าการทอดไป ไอ้ มันมีแต่เสียงมันมีภาพมันเลยถอดไว้
มีแต่เสียงโทรทัศน์เสียงบ่
ไปทอดไปมันใช้
งั้นของเจ้ามีแต่ภาพผมมีเสียงเหรอ
มีแต่เสียงบ่มีภาพ
จะได้ร่วมกัน คือการบอก
เออ
นึกว่าสลับกันแสดงว่าประกบร่วมกัน
เจ้าบอกผู้บ้านหรือข่อยเจ้าอยู่บ้านใด
ผมอยู่ศรีสะเกษคือเมนนี่ล่ะฟังออกอยู่ว่าเขมร
ว้าจะมาเด้อจะโดยจะเด้เดี๋ยวบ่รู้จะได้
เออมันคือโหลดซ่าแท้ฮะ
ได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบ่ขึ้น
ห้วยมันมีล่าแท้
เอาไปโทษ
เดี๋ยว
เจ้าห่วงก็คือมีแต่นั่นไปอยู่เด็กงาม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 เอาเงินใส่แลงตัว
เก้าสิบสี่
แต่แต่หมู่บ้านนี้
เก้าสิบสี่ก็โดนแท้ หลุด
เราว่าเก่งเนาะ
ครับ